ก็สวัสดีนะคะทุกคน ฉะหมัยชาแนลนะคะ
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการพักชำระหนี้นะคะของธนาคารออมสินนะคะ ซึ่งออกมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือลูกค้านะคะ ในพื้นที่สีแดง 28 จังหวัดแล้วนะคะ โดยตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบนะคะ สามารถแจ้งความจำนงนะคะ เข้ามาตรการพักชำระเงินต้นลดดอกเบี้ยเงินกู้ได้นะคะ ระยะเวลามาตรการนะคะ ก็คือ 3-6 เดือนนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมเป็นต้นไปนะคะ โดยมาตรการนี้นะคะ ก็เร่งช่วยเหลือลูกค้านะคะ ในพื้นที่สีแดงนะคะ 28 จังหวัดนะคะ บรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดระบาดระลอกใหม่นะคะ โดยลูกค้านะคะที่อยู่ในพื้นที่สีแดง 28 จังหวัดนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ได้ที่ www.gsb.or.th นะคะ หรือเราพิมพ์ไปใน Google ว่าออมสินก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปลงทะเบียนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ คือวันที่ 8 มกราคมนะคะ โดยพิจารณาจากผลกระทบที่ลูกค้าได้รับนะคะ โดยทั้งนี้นะคะจากข้อมูลของลูกค้าของธนาคารในพื้นที่ 28 จังหวัดนะคะ มีลูกค้าสินเชื่อมากกว่า 1.9 ล้านรายนะคะ แล้วก็มีวงเงินสินเชื่อมากกว่า 670,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งการระบาดในระลอกใหม่นี้นะ ก็เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดถึง 28 จังหวัดนะคะ ก็คาดว่าลูกค้าเนี่ยจำนวนไม่น้อยที่จะประสบผลกระทบนะคะ ดังนั้นทางธนาคารออมสินก็เลยเร่งนะคะ ให้ลูกค้าได้รับความช่วยเหลือนะคะ โดยเข้ามาตรการนะคะ โดยในวันที่ 8 มกราคมนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้ในเว็บไซต์นะคะ หรือว่าอยากจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ที่ 1115 นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปลงทะเบียนสำหรับธนาคารออมสินนะคะ เพื่อพักชำระหนี้ได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฉะหมัยชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ